ครับ เบาะหลังพับได้นะครับพับในรั้วก็เก็บของได้เยอะนะครับ นี่ครับ อเนกประสงค์ครับ สวัสดีครับวันนี้นะครับก็จะมาแนะนำรถสวยเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับเป็นรถบ้านมือเดียวเลยครับคันนี้เป็น Honda Mobilio ครับรถไซส์เล็กอเนกประสงค์เหมาะมากครับกับการใช้ในครอบครัว ลูกเต้าเด็กๆนั่งเล่นได้สบายครับเจ็ดที่นั่งครับสเปคคันนี้จะเป็นยังไงบ้างสภาพจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ สำหรับสเปคคร่าวๆเจ้า Mobilio คันนี้นะครับตัวนี้เป็นตัว อาร์ เอส นะครับปี สองพันสิบสี่จุดสิบห้า นะครับแล้วก็ตัวนี้จะใช้เครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ครับเป็นเครื่องบล็อกเดียวกับเอ่อ Honda Jazz นะครับแรงม้าอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบแรงม้านะครับจับคู่กับเกียร์ ซี วี ที ครับทำให้การขับขี่เนี่ยนุ่มนวลนะครับส่วนเรื่องเครื่องยนต์นะครับอะไหล่เยอะครับไม่ต้องห่วงครับเพราะใช้เครื่องยนต์ตัวเดียวกับแจ๊สออกห้างราคาเจ็ดสามเก้า เดี๋ยวเราไปดูภายนอกภายในครับว่าคันนี้สภาพเป็นไงบ้าง อ่ะไปดูกันเลยครับคันนี้เอ่อ Mobilio ตัว อาร์ เอส ตัวท็อปนะครับสภาพเป็นไงเดี๋ยวเราเริ่มกันที่สีฝากระโปรงก่อนนะครับคันนี้ครับอ่ะดูซูมๆนะครับ ฝากระโปรงใสๆเดิมๆนะครับสภาพสวยนะครับคันนี้รถเข้ามาเก็บสีไปไม่กี่ชิ้นนะครับ มามีรอยถลอกนิดหน่อยนะครับตามกันชนนะครับนี่ครับกันชนเก็บสีให้เรียบร้อยนะครับกันชนสวยใสนะครับ นี่ครับมีสปอยเลอร์ built-in ในตัวนะครับ ไฟหน้าแบบตัวใหม่แล้วนะครับนี่ครับส่องสว่างครับ แก้มซ้ายสวยๆนะครับบางๆเดิมๆนะครับ แล้วก็กระจกมองข้างนะครับมีไฟเลี้ยวให้ติดมาในตัวเลยนะครับตัวท็อปนะครับนี่ครับ ประตูสวยๆใสๆสีบางๆเดิมๆครับมีสปอยสเกิร์ตด้านข้างให้เรียบร้อยนะครับนี่ครับมือจับโครเมียมนะครับสวยงามนะครับแล้วก็มีกันสาดด้านหน้าด้านข้างให้รอบคันนะครับสี่ชิ้นนะครับ นี่ครับ ประตูหลังสวยๆบางๆเดิมๆใสๆนะครับ หลังคา บางๆใสๆนะครับมีครีบฉลามให้นะครับสวยงามจากโรงงานนะครับ นี่ครับ สะโพกท้ายสวยๆครับ กันชนเดิมๆครับมีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้นะครับส่วนไฟท้ายนะครับสวยๆใสๆครับไม่มีรอยถลอกนะครับนี่ครับ สัญลักษณ์ Mobilio ยังอยู่ครบนะครับไฟสวยๆใสๆนะครับมีไฟทับทิมด้านล่างให้ด้วยนะครับนี่ครับ ฝาหลังเดิมๆครับโลโก้ตัวท็อป อาร์ เอส ยังอยู่ครบนะครับ iVTEC นะครับ ไฟท้ายสวยๆนะครับนี่ครับโอ้โหสภาพถือว่าดีมากเลยครับคันนี้ มีสปอยเลอร์ติดมาจากโรงงานนะครับตัวท็อปจะมีตรงนี้มาให้ด้วยนะครับ มีไฟเบรกให้เรียบร้อยนะครับ นี่ครับล้อแม็กก็จะเป็นแม็กขอบสิบห้านะครับ เอ่อปัดเงาข้างในสีดำนะครับนี่ครับประตูซ้ายสวยๆนะครับบางๆเดิมๆครับประตูนี้ก็สวยๆครับโอ้โหคันนี้สภาพสวยทั้งคันนะครับ นี่ครับแก้มบางๆเดิมๆใสๆครับไม่มีรอยถลอกอะไรแล้วนะครับเพราะเราเก็บงานให้หมดเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปดูโครงสร้างตัวรถกันบ้างนะครับว่าคันนี้โครงสร้างจะเป็นยังไงบ้างจะสวยอะไรขนาดไหนเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปดูโครงสร้างกันนะครับแกะซีลดูครับว่าเป็นไงอ่าเริ่มจากรอย ซีลก่อนแล้วกันนะครับนี่ครับซีลเดินเส้นตรงสวยงามครับเดิมๆโรงงานจะต้องเป็นแบบนี้นะครับสวยๆใสๆเลยนะครับ นี่ครับไม่มีรอยแกะซีลทำใหม่อะไรนะครับเดิมๆครับหัวน็อตสวยใสครับ แล้วเราก็แกะขอบประตูดูเม็ดอาร์คนะครับนี่ครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบทุกเม็ดนะครับไม่มีรอยทำสีนะครับเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ ดูนี่มั้งครับน็อต และประตูนะครับนี่ครับสวยๆใสๆเดิมๆกรอนประตูยังเงาวิ้งอยู่นะครับคันนี้วิ่งมาไม่เยอะครับแสนฟโลครับแสนต้นๆครับ มาดูเพจหน่อยครับเพจเดิมจากโรงงานอยู่ครบนะครับนี่ครับ อ่ามาดูในส่วนของประตูหลังกันบ้าง นี่ครับ ซีลสวยๆนะครับเดิมตรงๆเรียบๆนะครับ เราคัดสภาพรถสวยมาทุกคันนะครับเต็นท์ผมเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยครับสวยๆนะครับอ่ะแกะซีลดูนะครับซีลยางประตูดู นี่ครับเดิมๆสวยๆใสๆ ซีลอยู่ครบเอ้ยรอยอาร์คอยู่ครบทุกเม็ดนะครับ นี่ครับสวยๆเลยครับ นี่ครับดูฝาถังน้ำมันครับตรงนี้รองรับ แก๊สโซฮอล อี ยี่สิบ ได้แล้วนะครับหมดปัญหาครับเรื่องความประหยัด มามาดูในส่วนของฝาท้ายบ้างครับ นี่ครับเปิดปิดท้ายง่ายจะมีปุ่มเปิดปิดอยู่ตรงนี้นะครับเป็นกรอยู่นี่นะครับเปิดง่ายครับ นี่ครับเบาะครับเบาะก็สามารถ พับได้นะครับ ดูซีลนี้นะครับ ซีลเดิมๆสวยงามนะครับนี่ครับเดิมๆครับ ไม่มีคันนี้ไม่เคยชนท้ายนะครับนี่ครับซีลเดิมๆอ่ะดูซีลฝั่งนี้บ้างครับ ซีลหลังคาสวยๆใสๆนะครับนี่ครับรอยพับเบรกรอยอาร์คอยู่ครบนะครับ อ่าแล้วเราก็มาดูซีลที่ฝากระโปรงท้ายนะครับ นี่เห็นชัดไหมครับนี่ครับ ซีลเดินตรงเรียบนะครับไม่มีรอยแกะทำอะไรนะครับไม่รอยไม่มีรอยแกะทำสีนะครับเดิมๆทุกจุดนะครับ นี่นะครับ เบาะหลังพับได้นะครับพับในรั้วก็เก็บของได้เยอะนะครับ นี่ครับ อเนกประสงค์ครับเก็บของได้เยอะแยะมากมายครับวางของได้เต็มที่เลยครับไปครับไปดูโครงสร้างประตูหลังต่อ นี่ครับเมื่อเปิดประตูหลังมานะครับก็จะเจอซีลนะครับซีลแบบนี้นะครับคือซีลเดิมๆจากโรงงานนี่ครับ ซีลประตูฝั่งขวาด้านคนนั่งนะครับสวยๆเดิมๆนะครับคันนี้เดิมทั้งคันเลยนะครับ เราคัดมาอย่างดีนะครับรถเต็นท์เรา นี่ครับสวยๆใสๆเดิมๆนะครับ เป็นเม็ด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 อยู่ครบทุกเม็ดนะครับ อ่ามาดู ด้านหน้านะครับอ่าดูซีลดูเม็ดอาร์คก่อนเลยครับเม็ดอาร์คอยู่ครบทุกเม็ดนะครับนี่ครับ สวยๆลึกๆคมๆครับไม่ทำสีจะเป็นแบบนี้นะครับ อ่ามาดูกันที่ ซีลประตูคนขับบ้างนะครับ นี่ครับซีลเดิมๆสวยๆใสๆนะครับ ซีลตรงๆยาวๆเลยครับไม่มีรอยแกะนะครับสวยๆต่อไปเดี๋ยวเราไปดูเปิดฝากระโปรงหน้าดูเครื่องยนต์ดูซีลภายในดูตะเข็บภายในเครื่องยนต์นะครับว่าห้องเครื่องยนต์จะสวยขนาดไหนดูคันหน้าเลยครับไปเลยครับ ไฟหน้าคู่หน้าก็ยังสวยงามครับแต่ก็มีเหลืองๆบ้างเล็กน้อยนะครับแล้วก็มีสปอตไลท์ให้ครบนะครับสองดวงครับไปครับไปดูในส่วนของ ฝากระโปรงนี่ครับเปิดมาแล้วครับ นี่ครับเดิมๆครับดูจากหัวน็อตก่อนเลยครับนี่ครับ รถ Honda นะครับไม่ต้องกังวลนะครับว่าสีมันไม่เหมือนกับสีตัวรถเพราะตรงนี้ออกห้างจะเป็นแบบนี้นะครับสีในห้องเครื่องอ่ะจะไม่เหมือนกับสีตัวรถนะครับ นี่รอยนี้คือรอยพ่นมาจากโรงงานนะครับเราไม่ได้พ่นเองนะครับนี่ครับดูหัวน็อตครับไม่มีรอยแกะนะครับ เดิมๆสวยๆใสๆครับนี่น็อตครับน็อตแก้มไม่มีรอยถอดนะครับ เดิมๆนะครับนี่ซุ้มซีลซีลกับรอยอาร์คเม็ดอาร์คนะครับอยู่ครบนะครับซีลเดิมๆโรงงานนะครับ สภาพใสๆสวยๆนะครับ ที่สีไม่แตกแตกต่างกันมันเป็นอย่างนี้มาจากโรงงานนะครับเราไม่ได้พ่นนะครับมาจากโรงงานนะครับคันนี้ประกอบอินโดนีเซียนะครับ Mobilio อ่ะดูคันหน้าฝั่งนี้หน่อย ดูหัวน็อตนะครับเดิมๆนะครับคานหน้าไม่เคยแกะนะครับเม็ดอาร์คอยู่ครบนี่ครับฝากระโปรงครับสติ๊กเกอร์มอกอยู่ครบทุกจุดนะครับไม่มีรอยถอดนะครับสติ๊กเกอร์น้ำยาแอร์นี่ครับอ่าดู มาที่ซีลนี้ต่อเอ้ยที่คานต่อนะครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบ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 นะครับนี่ครับ หัวน็อตสวยๆใสๆนะครับ ดูเอ่อเป้าโช้คฝั่งนี้ครับ ซีลอยู่ครบนะครับ อ่าน็อตฝากระโปรงครับอยู่สวยครับไม่มีรอยแกะครับเดิมๆใสๆครับนี่ครับดูซีลฝากระโปรงหน่อยสวยๆเดิมๆครับรูกลมคมกริบเหมือนกันนะครับคันนี้สติ๊กเกอร์ อยู่ครบนะครับซีล ครบถ้วนนะครับ คันนี้ห้องเครื่องสวยครับรับประกันเลยครับไม่เคยโดนชนมาแน่นอนครับสภาพสวยๆใสๆ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อนะครับว่าคันนี้ภายในจะค่อนข้างที่สมบูรณ์มากมายขนาดไหนไปเลยครับ ครับผมมามาดูในส่วนของภายในกันนะครับนี่ครับภายในนะครับดูเบาะด้านคนนั่งก่อนแล้วกันนะครับนี่ครับเบาะสวยๆครับไม่มียุบครับเบาะไม่มีขานะครับสภาพผ้าเป็นเบาะผ้านะครับ เดิมๆจากโรงงานนะครับนี่ครับสวยๆใสๆนะครับ มาดูเบาะคนขับบ้างครับ เบาะคนขับก็สวยๆครับผ้าก็จะมีรอยซี่ตามอายุการใช้งานบ้างนะครับ เพราะมาหลายปีแล้วนะครับนี่ครับสวยๆใสๆนะครับคอนโซลหน้า เป็นพลาสติกนะครับแข็งแรงทนทานครับมีวิทยุเป็นจอให้นะครับแอร์แบบหมุนนะครับอ่ะมาดูเบาะหลังกันบ้างครับ นี่ครับเบาะหลังก็สภาพดูสวยสดงดงามนะครับมีเปิดๆนิดนึงครับเดี๋ยวเราจัดการให้นะครับ ผ้าไม่มีขาดไม่มีชำรุดนะครับ อ่าดูเบาะแถวที่สามหน่อย เบาะแถวที่สามก็นั่งได้นะครับมีที่วางแก้วนะครับที่วางแก้ววางแขนวางของได้นะครับนี่ครับ นั่งได้สองคนครับสบายๆครับถ้าเด็กๆก็นั่งได้ถึงสามคนครับเบียดๆหน่อย แล้วก็ตัวนี้จะมีแอร์หลังให้นะครับครบๆแอร์หลังสามารถปรับได้ตรงนี้เลยนะครับมีปุ่มปรับนี่ครับ คันใหญ่กว่าแจ๊สนะครับขับคันนี้ก็ผมว่าโอเคเลยครับดีกว่าขับแจ๊สครับ เดี๋ยวเราไปดูออปชั่นครับว่ามีอะไรมาให้บ้างนะครับคันนี้ มาครับมาดูในส่วนของออปชั่นคันนี้ที่ให้มาบ้างนะครับคันนี้นะครับก็ เป็นคอนโซลแบบพลาสติกนะครับแข็งแรงทนทานครับแอร์นี่ก็แบบคมๆนะครับดูสปอร์ต สวยงามนะครับ จอนี้ก็จะเป็นจอ มาจากศูนย์ Honda นะครับ นี่ครับ จอระบบสัมผัสนะครับ แอร์ก็จะเป็นแบบหมุนนะครับแบบมือหมุนนะครับหมุนได้นะครับดูแลรักษาง่ายปรับง่ายครับไม่ยุ่งยากครับแอร์เย็นฉ่ำครับแล้วก็จะมีพวงมาลัยจะมี multifunction ให้นะครับตัวนี้เราสามารถ กดเลื่อนอะไรที่นี่ได้เลยนะครับ ตัวนี้มาจะเอ่อไม่มีปุ่มสตาร์ทให้นะครับเดิมๆมาจากโรงงานครับหัวเกียร์ก็เหมือน Honda Jazz นะครับเพราะเกียร์ตัวเดียวกัน ภายในก็มีไฟอ่านหนังสือให้นะครับมีแอร์หลังให้นะครับแอร์แบ็กมีให้สองลูกนะครับคู่หน้านะครับก็พร้อมกับเบรก เอ บี เอส นะครับ ส่วน นี่ครับแผงประตูก็จะมีสีดำตัดสีเงินสีบรอนซ์เงินนะครับนี่ครับให้ความรู้สึกที่สปอร์ตไปอีกแบบหนึ่งนะครับนี่ครับจะมีสีตัดๆอยู่นะครับสวยงามครับ แอร์เย็นฉ่ำเลยครับเดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์แล้วก็ลองขับกันดูนะครับว่าเครื่องยนต์กับช่วงล่างคันนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับไปดูกันเลยครับ เครื่องยนต์ก็เงียบๆนิ่งๆนะครับไม่มีสั่นไม่มีสะท้านอะไรนะครับนี่ครับฟังเสียงครับ เสียงใสเลยนะครับ เสียงดีนะครับไม่มีเสียงอะไรกระทบกันนะครับ คันนี้เครื่องค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แบบครับเดี๋ยวเราลองไปลองขับกันนะครับว่าช่วงล่างจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวผมจะขับไปพากไปให้ฟังนะครับว่า ช่วงล่างจะเกาะปึกอะไรขนาดไหนวงเลี้ยวจะเป็นยังไงไปกันเลยครับ เดี๋ยวเราไปลองขับกันนะครับ ช่วงล่างก็ ขึ้นเนินลงเนินก็ไม่มี เทืออะไรเท่าไหร่นะครับ วิ่งถนนขรุขระก็ รู้สึกว่ายังนุ่มนวลนะครับไม่กระแทกกระทั้นอะไรนะครับ อัตราเร่งก็ใช้ได้ครับ ตรงนี้อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันในสเปคก็อยู่ที่ประมาณสิบห้ากิโลเมตรต่อลิตรนะครับก็ถือว่าประหยัดใช้ได้เลยนะครับ นี่ครับโอ้ตาเร่งดีครับ ศูนย์ดีนะครับปล่อยพวงมาลัยได้ครับปล่อยได้เป็นกิโลครับ ช่วงล่างดีเลยนะครับ แอร์ก็เย็นนะครับอัตราเร่งดีเลยนะครับวันนี้ เหยียบก็มาตามใจสั่งเลยนะครับไม่อืดนะครับ ราคาขายนี่ถูกกว่าแจ๊สอีกนะครับตอนนี้ น่าเล่นมากเลยครับ ขับให้ความรู้สึกเหมือนกับขับ บี อาร์ วี นะครับคล้ายๆกันนะครับ แต่ราคาจะย่อมเยากว่า บี อาร์ วี หน่อยนะครับคันนี้ เดี๋ยวเรายูเทิร์นกันนะครับเราดูตรงนี้ครับว่าจะ กว้างขนาดไหนนะครับ โอ้ยมาเร็วมาก นี่ครับโอ้วงเลี้ยวแคบเลยนะครับวงเลี้ยวนี่เหมือนรถอีโคคาร์เลยครับ วงเลี้ยวแคบนี่เวลาเราขับเราก็จะเลี้ยวเข้าออกเลี้ยวจอดสะดวกสบายนะครับ เลี้ยวยูเทิร์นง่ายครับ อัตราเร่งถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะครับดีเลยนะครับ ไม่อืดนะครับ แต่ว่าบริษัทนี้ทดเกียร์มาอย่างดี เครื่องแค่พันห้านะครับแล้ว body ตัวถังมิติก็ใหญ่ขนาดนี้ ยังสามารถทำความเร็วออกตัวได้ดีก็ถือว่าโอเคเลยครับคันนี้ มาสนใจมาดูก็มาดูได้เต็นท์รถบ้านคุณวิทยานะครับอยู่ถนนเอกชัยนะครับตรงข้ามโรงพยาบาลเอกชัยครับเนี่ยครับโรงพยาบาลเอกชัยอยู่ขวาซ้ายมือนี่นะครับแล้วก็ชิดขวาเตรียมตัวยูเทิร์นครับพอยูเทิร์นเสร็จปุ๊บก็เจอเต็นท์รถเลยนะครับ อยู่ข้างๆกับธนาคารกสิกรนะครับเวลายูเทิร์นมาเสร็จ มาง่ายครับมาไม่ถูกโทรมาได้เลยนะครับ ที่ศูนย์ แปด หก แปด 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 ห้า สาม แปด แปดนะครับ นี่ครับ พอเลยโรงพยาบาลเอกชัยมานิดนึงก็ชิดขวาเตรียมยูเทิร์นครับยูเทิร์นเสร็จก็เจอเต็นท์เราเลยครับมาง่ายครับ ผมอยู่ให้บริการทุกวันนะครับมาได้เลยนะครับมาพูดคุย สอบถามข้อมูลได้ตลอดเวลาครับ เบรกดีนะครับเบรกจึ๊กๆเลยนะครับ สำหรับอะไหล่ตรงนี้นะครับอะไหล่ก็ยังมีอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับไม่ต้องห่วงครับเบิกศูนย์หรืออะไหล่นอกก็มีให้ตลอดครับ มีขายเยอะครับไม่ต้องกลัวครับ เดี๋ยวเราไปสรุปราคากันนะครับว่าคันนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่และมีโปรโมชั่นอะไรบ้างไปเลยครับ ครับผมสำหรับ Mobilio คันสวยคันนี้นะครับเราตั้งราคาไว้เพียงแค่ สามแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็เข้ามาดูมาลองทดสอบขับดูได้ครับคันนี้นะครับจัดเต็มฟรีดาวน์ครับออกรถศูนย์บาทได้นะครับถ้าเครดิตดีและสุดท้ายนี้ก็ยังไงก็ ฝากติดตามฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยครับทางเราจะทำคลิปออกมาให้เรื่อยๆนะครับและส่วนคันนี้ชอบยังไงมาต่อรองกันได้ครับอยากได้โปรโมชั่นไหนบอกได้เลยครับยินดีเสมอครับโอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.